สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับไอเช่นเคยนะคะ กับช่อง Toyota ไลฟ์สไตล์สไตล์เราสไตล์คุณค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะไออยู่กับเจ้า Revo นะคะ กระบะตอนเดียว 2.8 4 wheel รุ่นนี้นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา ราคาอยู่ที่ 749,000 บาท รุ่นนี้นะคะ ของคันนี้ยังไม่ได้รวมในเรื่องของตัวอุปกรณ์ตกแต่งเนาะ ในเรื่องของตัวราคานะคะ ก็ถ้าอยากดูว่าคันนี้รวมราคาเท่าไหร่เดี๋ยวไอทิ้งข้อมูลไว้ให้ท้ายคลิปนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มรับชมด้านหน้ากันเลยว่าไอซ์ทำการตกแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างของคันนี้นะคะเริ่มกันที่ด้านหน้าของคันนี้นะคะ ด้านหน้าคันนี้นะคะได้มีการเปลี่ยนนะคะ ตัวกระจังหน้านะคะ เป็นโลโก้ตัวหนังสือสีแดง นะคะ แล้วก็ตัวนี้ได้มีการติดตั้งนะคะ ตัวกันชนหน้าเหล็กของออปชั่นนะคะ เพราะว่าลูกค้าใช้งานแบบลุยๆแบบออฟโรดเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ติดตั้งเพิ่มเข้ามานะคะ ก็คือตัวไฟหน้า LED นะคะ ตัวนี้เป็นไฟหน้านะคะที่เข้ากับตัวรถมากนะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะที่มองหานะคะ หรือว่าที่กำลังดูสไตล์การแต่งประมาณนี้อยู่นะคะ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามทางไอได้เลย เดี๋ยวเรามารับชมกันที่ด้านข้างกันบ้าง ด้านข้างของคันนี้นะคะ ได้มีการติดตั้งนะคะตัว ล้อแม็กนะคะของเลนโซนะคะขอบ 16 แต่รุ่นนี้จะพิเศษขึ้นมาตรงที่ว่าคันนี้นะคะ ลูกค้าให้ไอซ์ติดตั้งนะคะตัว ยางแม็กซีดนะคะ26570 R16 นะคะแล้วก็ ที่ติดตั้งเพิ่มนะคะ ที่ลูกค้าให้ติดตั้งเพิ่มก็ในเรื่องของตัว ปีกนกปรับองศานะคะแล้วพร้อมกับชุดดับเพลาด้วยนะคะ เพื่อที่จะรับน้ำหนักนะคะตัว 3 ตัน เพราะคันนี้ลูกค้าจะใช้งานแบบบรรทุกนะคะ แล้วก็ติดตั้งเพิ่มเติมก็ตัวคิ้วล้อพ่นทราย เดี๋ยวเรามาดูที่ ด้านข้าง อุปกรณ์อีกที่ไอซ์ติดตั้งให้กับลูกค้านะคะ ก็คือตัว บันไดข้างนะคะ บันไดข้าง ออฟโรดนะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมเพื่อที่จะให้ขึ้นลงสะดวกนะคะ แล้วก็ที่ติดตั้งด้านหลังอีกนะคะ ก็จะเป็นตัวคอกเหล็ก Outlander นะคะ ตัวนี้จะสำหรับบรรทุกนะคะ เพราะคันนี้ไอซ์ส่งมอบลูกค้าที่จังหวัดเลยนะคะ ลูกค้าใช้งาน เข้าสวนนะคะ แล้วก็อาจจะมีลุยๆบ้าง ของคันนี้ได้มีการยกนะคะ หน้าหลัง 2 นิ้วนะคะ แล้วก็มาดูที่ ด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังของคันนี้นะคะ ได้มีการติดตั้งนะคะ ตัวไฟท้าย LED นะคะ เดี๋ยวจะบอกว่าคันนี้นะคะ เป็นชุดแต่งที่เข้ากับตัวรถมากนะคะ แล้วก็ตัวกันชนท้ายแบบออฟโรดนะคะ ที่ติดตั้งเพิ่มเติมเข้ามานะคะ แล้วก็ที่ติดตั้งเพิ่มเติมอีกหนึ่งอย่างนะคะ ตัว ช่วงล่างนะคะ ตัวช่วงล่างได้มีการติดตั้งนะคะแหนบข้างละ 5 แผ่นนะคะ เพื่อที่จะให้บรรทุกนะคะ 3 ตัน แล้วก็ตัว โช้คอัพนะคะ ตัวโช้คคันนี้นะคะ บรรทุก ได้ที่ประมาณ 3 ตันนะคะ เพราะเป็นโช้คตั้งตัวใหญ่เนาะ ขนาด 20 มิลลิเมตรนะคะของตัวนี้ แล้วก็ตัวกล้องถอย นะคะ ที่ติดตั้งเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งอย่างนะคะ ของตัวชุดแต่ง ถ้าตัวหลักๆภายในไม่ได้มีการติดตั้งอุปกรณ์อะไรนะคะ เพราะว่าของคันนี้ค่ะ ตัวนี้ได้เรื่องของตัวเบาะหนังมาแล้วนะคะ เดี๋ยวไอซ์พาลูกค้าทุกท่านนะคะ เดี๋ยวมาชมรอบคันกันก่อนนะคะ ว่าคันนี้สวยสวยขนาดไหน นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สวยไหมเอ่ย หาก ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรถกระบะตอนเดียว 2.8 4 wheel อยู่นะคะ รุ่นนี้นะคะจะมี ทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้จะอยู่ที่ 801,000 บาท ถ้าเกียร์ธรรมดาจะอยู่ที่ 749,000 บาทนะคะ ถ้า ลูกค้าอยากจะดูในเรื่องของตัวชุดแต่งเนาะ ลูกค้าสามารถเข้าไปดูในเรื่องของตัวชุดแต่งของคลิปที่ไอซ์ลงไว้หลาย ๆ แบบนะคะ หรือหากลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ แต่งสไตล์นี้ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ เดี๋ยวไอซ์ทิ้งไลน์แล้วก็เบอร์โทรไว้ให้ตรงนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ไอซ์ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ไอซ์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไอซ์ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ